สถสวดมนต์กันกิจกรรมความเพียรรุ่นมหาจากักรพรรดิยอดรวยครั้งที่7ค่ะวันนี้เป็นวันที่9มกราคม2568ค่ะเรามาเริ่มสวดมนต์จเรจริญจิตภาวนากันเลยนะคะ บัดนี้วันที่9เป็นวันที่7ที่ข้าพเจ้านาะงสายดาก้องมณิชกุลชัยวันที่9เดือนมก,กราคม2568ขอถาวายเสียงสดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนตต่างๆถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์ยะบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินบทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสะมนตาจักวาเรสุอัตราคาชันตุเทวตาสัทธามังมูนิราชสะ สุนันตุสักขโมขทังสักเคเมจารุเบเรฤสีคารตเตจันตลิเควิมานีทีเปรัตเทจะกขามีตาวนาขาหเนเคหาวัตุมหิเคเตภุมมาจายันตุเทวาชลธาวิสาเมยักขากันทัพนาคาติดทันตาสันติเกยัง มูน an um ิวารวาจันังสาธบูมีสุนันตุธรรมะสวรราลูอายามพัทันตาธรรมะสวรราลูอายามพัทันตาธรรมะสวรราลูอายามพัทันตาบทที่สองบทบูชาพระราตนาไตอิมินาสกาเดนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเดนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเดนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สบทกราบพระรัตนตรัยอารหังสัมมาสัมพุทโธพระควาพุทธังพระควนตังอภิวาเทมิสวาคาตูพระควาตาธมูธรรมังนามาซามิสุปฏิปันโนพระควาตูวสาวกสังโคสังคังนามามิบทที่สี่บทสวดนัการสิทธิคาถา ณมูตัสสะพระคะวตูอะระหตูสัมมาสัมพุทธสะณมูตัสสะพระคะวตูอะระหตูสัมมาสัมพุทธะโมตัสสะพระคะวตูอะระหตูสัมมาสัมพุทธสะบทที่ห้าบทสวดไตรสาระคามณปปาถะพุดทางสารนังคฆามิทำมังสารนังฆามิสังคังสารณังฆามิถุติยามปีพุททางสารนังฆามิ ตุติยามปีทำมังสารนังคชามีทุติยามปีสร้างคังสารนังคชามีตาติยามปีพูดทางสารนังคาชามีตาติยามปีทำมังสารนังคาชามีตาติยามปีสร้างคังสารนังคาชามีบทที่หกบทสวดสัจจกีริยาคาถา นัตถิมีสรตนางอัญยางพุทโธมีสรตนางวารังเอเตนะสัจจวัตชีนะโสติมีห eh ุ้นตุสัพพทานัตถิมีสรตนางอัญยังธรรมโมมีสรตนางวารังเอเตนะสัจจวัตชีนะโสติมีหุ้นตุสัพพทานัตถิมีสรตนางอัญยางสังขูมีสรตนางวารังเอเตนะสัจจวัตชีนะโสติมีหุ้นตุสัพพทา บทที่เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโซพระควา,าอะระหังสัมมาสัมพุทธโธวิชาจะณะนะันมปันโนสุคโตโลกาวิจูอนุตตะโรปุริสธรรมมาซาราติสัตถาเทวะมนุษานางพุทธโธพระควาติบทที่แปดธรรมานุสติสวาคา,า,าตาุพระคาวตาธรรมโมสั้นทิติกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะณญยิกปัจจตังวทิตาโพวินยุหิติบทที่เก้าสังขานุสติ ปฏิปันโนพระควโตสาวกัสังโฆอุจุปฏิปันโนพระควโตสาวกัสังโฆยายะปฏิปันโนพระควโตสาวกัสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระควโตสาวกัสังโฆยะทิทางจัตตาดิปริสยุคานิอัตถาปริสปุขคลาเอสาพระควโตสาวกัสังโฆอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักขีเนยโยอัญชลีกัลลานโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ ข้อที่สิบระตนสูตรยานีถาภูตานิสมาคตานิภูมมานิวายานิวันตาลิเคสัเพวพัภูตาสุมาณภา,าวะพระวันตุอะโทปิสักกัจจะสุนันตุภาสีตังตัสมาหิภูตานิฟซาเมธาสพเพเมตังการัฐมานุสิยาปช,ชาแะปช,ชายะทิวาจาระรตจะ หะรันติเยพะลิงตัดสมาหิเนีลักขณะลักขทะปับอับปะมัตตายังกินจิวิตตังอิทะวาหูรังวาคักสักเคสุวายังรัาตนางปณีตังนะนูทศสมังอาธิตตาคาเตนะ อิธรมปิพุทธเทรัตนางปณีตังเอเตนะสาจเจนะสุวัติโหนตุขายังวิลาคังอมตังปณีตังยาทัศนะยาทัชคาสักกายมุนีสมาหิโตนาตนะธรรมมนะสมัต สีจินจิอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัตเจนะสุวัติโหตุยาพุทธเสโทปริวันนาียีสุจริงสมาทิมานันตาริกัญยมาหุสมาทินาเตนะสมูนวิชติอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัตเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัตทะสัก ตังปสัสสทตาจัตตาลิเอตานิยุคานิฮุนตุโหนติเตยักขิเนยาสุขตัดสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพารานิอิธรมปีสังเครตะนังปณีตังเอเตนะสัตเจนะสุวัติฮุนตุเยสุปสุเยสุปยุตตามณสาทัพทัตเทนานิกามินูโหตมะ สาหสหนามหิเตปฏิปัตปตอาอมตังวิคคยะหะลัทธามุธานิพุติงพุช,ชมานาอิธรรมปิสังเครัตะนังปณีตังเอเจนะสัจเจนะสุวัติโหนตุยะทินคลีโคยะทินทะคีโลปะทะวิงสติสิยาจตุพิวา่า เพิอสัมปะกรรมปิโยตัทูปะมังสบปุริสังวะทามิโยอริยสัจจานิอะเวจปัสสติอิธรรมปิสังเคระตังปณีตังเอเจนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยออริยสัจจานิวิภาวยันติคำภีลปัญเยนะสุเทนสีนานิกินจาปิเตโหนติสุผู้สัปปมัตา นาตีภวังอัตถมะนาอัตถมะมาทิยันติอิธรรมปิสังคีราตนางปณีตังเอเตนะสัตเตนะสุวัติฮหนตุสหวัสสะทสนะสัมปทายะตายสุธรรมาชาหิตาพะวันติสักายาทิฏิวิจิกิจิตันจะศีละพตังวะนะวาปิยทัตติพินจิตาหูปับ ตหูหปาเยิยจะวิปปมุตโตชะปัตะจะพิธานานิอภะอพภพโพกาตุงอิธรรมปิสังเคราตะนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะตุวัติโหตุกินจาปิโสกร,รมมังกะโลปิกะโลติปะปากงกาเย,ยนะวาจายุทธะเจต,ตวาจะาเจต,ตสาวาอาภพโพ โซตสะัปะกิตชายะอะภพพาตาทิตตปทัสะอุตตาอิธรรมปิสังคีรตะนังปณีตังเอเตน,ส,เตนสัจเจนัสวัติโหนตุวนาปคุมเพยทาพุสิตกเคคิมหานามาเซปธรมสเมิงคิมเฮปทูปะมังธรรมวรงางธาสายินิพานาคามิปะ มังหิตายะอิธรรมปิพุทเทรัตะนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวะโรวะดุยูวะระโทวะราหะโรอนุตตะโรธรรมมะรังอเทสยยิอิธรรมปิพุทเทรัตะนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปูรานาัง,าางระวังนัติรัมภวังวิรัตติตายกิจยติเกภวิสมิง เตคีนาพีชาอวิรุณหิชันทานิพันติทีลายธาธรรมปัทิโปอิธรรมปิสังเคและตางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตทโหุนตุยานีทภูตาสมาคตานิภุมมานิวายานิวอันตลิิเคตทาคตังเทวมนุสภูชิตังพุทธังนามัสามะสุวัตทีหุนตุ ยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวันตลิเคตถาคตังเทวมนุสปูชิตังธรรมังนามสซามาสุวัติโหนตุยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสปูชิตังสังฆังนามสซามาสุวัตทีหนตุบทที่สิบเอ็ดอานาติยปาติตะบทย่อ สัพพะโรควะรควินิมุตโตสัพพะสันตาปวาจิตโตสัพพะเวรมากดิกกันโตนิพุตโตจตุว,งาวาังภวะสัพพีติโยภพะวชันตุสัพพะโรโควินาสันต วินัสสตตุมาเตภวัตวันตารโยสุขีทีขายโยกพุพวะอภิวาธนาสีลีสนิจังวุธาปจายินูจัตตารูธรรมมาวัฒนตีอายุวันูนสุขังพระลังบทที่12อธิตตปะปาริยายสูนเอวเมสุตังเอคังสัม,มยังปะควาคยายังวิหารตีคยาสีเซสัต ทิงพิคูสหสเซหิตาตาะลคูพระควาพิคูวามันเตสีสับพังพิกเ,เวอธิตังกินจะพิกเ,เวสับพังอธิตังจากคุ้งพิกเ,เวอธิตังรูปาอธิตาจากคูวิญญานางังอธิตังจากคูสัพพโซอธิโตยัมปิทางจากคูสัพพัสปัจจะยาปัจจติเวทยยตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวายัมปิอะทิตังเกนะอัิตังอัิตังราคคีนาโทสักคีนาโมหคีนาอัิตังชาติยาชารามารณีนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมานาเซหิอุปายาเซหิอัิตันติวะทามิโสตังอัิตังสัทธาอัิตาโสตาวิญญาณังอัิตังโสตัส โสตสัมผัสโสอธิโตยามปิทางโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกังวาทุกขมาสุขังวาตามปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคักีนาโตทักกีนาโมูหักกีนาอธิตาชาติยาชารามลณีนะโสเกหิปาริเทเวหิสุเกหิโทมนาเซหิอุปายาเซหิอธิต the ันติวทามิ <pol> <Coke> คานางอธิตังคันธาอธิตาคานาวิญญานางอธิตังคานสัพสูอธิตูยมปิทางคานาาาสัพัสปัตยาอุปัชติเวทยยตังสุครังวาทุกครังวาอทุกขมสุครังวา ยำเปี่ยธิตังเกนะธิตังอธิตังราคะคีนาทูสักคีนาโมหักนทูหักคีนาอธิตังชาติยาชาระมะเรณะสซเกหิปาริเทเวหิทุกเกหิโทมนัสเซหิอุปายาเซหิอธิตันติวะธามิชีวะหาธิตาละสาอธิตาชีวะหาวิญญาณังอธิตังชีวะหา สัพพะโซอธิโตยมปิทางชีวะสัพพะสปัจยาอุปัชติเวทยตังสุขังวาทุครังวาทุกมาสุขังวาตัมปีอธิตังเกนะอธิตังนะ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 อธิตังราคัขีนาทสักขีนาะมุหักขีนาอธิตังชาติยาชารามรณีตะโซเกหิ าริเทเวหิตุเกหิโทมนสเซหิอุปายาเซหิอธิตันติวทามิกายากายอธิโตภูทัพพาอธิตากายวิญญาณางอธิตังกายาสปะโสอธิโตยามปิทางกายัสปะปสปัจจยาปัจจติเวทายตังทุครั้งวาทุครั้งวาอทุกขมาุครั้งวายามปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขีนาโทสักขีนาโมหขีนาอธิตัง ชาติยาชารามณีนะโสเก หปริเทเวหิทุเกหิทุโอมนัสเซหิอุปายาเซหิอธิทันติวทามิมะโนอธิโตธรรมาอธิตามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัพพโสอธิโตยามปิทางมโนสัพพสปัตจยาอุปัจจติเวชยิตังทุครั้งวาทุครั้งวาอมาทุครั้งวาตามปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคักขีนาโทสักขีนาโมหกขีนาอธิตังชาติยาชารามลณนีนะโสเก เหตริเทเวเหิทุกเทหิเทมนาเตหิอุปายาเตหิอธิตันอทิตติวทามิเอวังปัตสังพิกขเวสุตวะอริยสาวกูจากคุสมิงปินิพพินทติรูปเปสุปินิพพินทติจากคุวิญญาณีปินิพพินทติจากคุสัพพัสเปติปินิพพินทติยำปิทางจากคุสัพพัสปัจจยาอุปาสติเวทยิตังสุครังวาทุกครังวาอทุกขะสุ มาสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติโลตัสมิงปีนิพพินทติสัตเทสุปีนิพพินทติโซตวิญญาณีปีนิพพินทติโสตัสสะโซตัสสะพัสเสปีนิพพินทติยามปีทางโซตสัมผัสสปัจยะอุปัชติเวทะยตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพพินทติ ยาณามิงป like right? so, <ray> ินิพินสติคันเทสุปินิพินสติคานวิญญาเนปินิพินติคานาัปเสปปินิพินสติยำปิทางคานาศปัสสะปัจยาอุปัจติเวทยตังสุครังวาสุครังวาอทุขมาสุขังวาตมิงปินิพินสติชีวหายะนิพินสติเลละเลสุปินิพินสติชิวหาวิญญาเนปินิพินสติ ทิวหาสัพผัสเซปินิพินสติยามปิทางทิวหาสัพพัสสปัจยาอุปัชติเวทายตังทุครั้งวาทุกครั้งวาอมาทุครั้งทุครั้งวาแต่สมิงปินิพินสติกายตมิงปินิพินสติภูทัพเพสุปินิพินสติกายวิญญาณีปินิพินสติกายสะผัสเซปินิพินสติยามปิทางกายสะผัสสปัจยาอุปัชติเวทายตังทุครั้งวาทุกครั้งวาอัตุคาทุรม อาทุคัสมะสุครังวาแต่จะมีปินิพินทตินามาจะมีปินิพินทติทมเมสุปินิพินทติมนวิญญาณปีนิพินทติมนุสสะพัสเสปีนิพินทติยามปิทางมานุสสพพัสสปัตติยาอุปัชติเวชยจังสุครังวาทุครังวาอาทุ อทูรามะสุขังวาตัตมิปินิพินตตินิพินทางวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตสตัสมิงวิมุตตติตมิติญาณิญาณังโหติคีนาชาติผู้สิตังพรอมาจาริยังกตังกาลนียังนาปลังอิทธัตยตายาปิตายาตินิปชานาติจิอิธามาโวจ่าภาควาอัตมนาเตพิคูเพระว่ โลภาติตังอภินันทุงอามินสติมาสมินจะปะนะเวยากรณนะสมิงพันยะมานีตัสสะพิคูสหัสสัสะอนุปาทายะอาสาเวหิกิตตานิิมุตจิงสูติบทที่สิบสามอนัตตลักษณะสูตรตัง เอวัมเมสุตังเอกังสังม,มยังพระควาภาลาาศียังวิหารตีอีสีปะตะเนมิกาทาเยตะตะลโคพระควาปัจจวักเคยปัจจวักเคยพิกุูอมันเตสิลูปังพิกเว,วอานาตาลูปันจะหิทางพิกเว พิขเวอัตตาอภิวิสสะนายทังรูปังอาภาทายะสังวเตยะรับเพทะจะรูเปอวังเมรูปังโหนตุอวังเมรูปังมาอโหสีติยะสมาจะคู่พิขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาภาทายะสังวตตินะจะรับปฏิรูเปอวังเมรูปังโหนตุอวังเมรูปังมาอโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทัง พิกเวเอตัตตาอภวิสติอภวิสหะณยิทางเวทนาอาภาทายะสังวตเยะรับเพถะจะเวทนาเอวังเมเวทนาหูตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติยสมาจะโคพิกเวเวทนาอนัตาตัสมาเวทนาอาภาทายะสังวติตตติ นาะจะรับิเวทนายะเอวังเมเวทนาโูตุเอวังเมเวทนามาอูุสิติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทางพิกขเวอัตาอภวิสติอภวิสาณติทางสัญญาอาภาทายะสังวเตยะรับเพทะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโูตุเอวังเม,เมส,สัญญามาอูุสิญญจิสมาจะ โคภิกเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาภาทายาสังวัตติน่าจะรับปฏิสัญญายาเอวังเมสัญญาหุนตุเอวังเมสัญญามาอหุสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกเวอัตตาอาภิวิสติสังสุณอิทังสังขาราอาภาทายาสังวเตยยุงรับเพทะ จะสังฆาเลสุเอวังเมสังฆาราหหตุเอวังเมสังฆารามาอะโหสีอะเฮอเฮสุนติยสมาจะโคภิกเวสังฆาราอนตตาตัดสมาสังฆาราอาภาทายสังวัตติน่าจะรับปฏิสังฆาเลสุเอวังเมสังฆาราโหตุเอวังเมสังฆารามาอะเฮอะเฮสุนติวิญญาณังอนตาวิญญาณจะหิทางภิกขเว อัตาอตาอภวิสสะนาฏิทังวิญญาณังอาภาทายะสังวเตยะรับเพถาจะวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังหุตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติจะสมาจะคูพิกเววิญญาณังอนัตตาจัสมาวิญญาณังอาภาทายะสังวัตติจะละนะจะรับพติวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังหูตุเอวังเม วิญญาณังมาอหโสีติตังเกงมันยะถาพิกเวรูปังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยำปานานิจังทุกครั้งวาตังทุกสุครั้งวาทุกครั้งพันเตยำปานานิจังทุกครั้งปะวิปาริณามาทำม,มังกาลังโนตังสมานุปัสติตุงเอตังมะมะเอโซหมามัสมีเอโซมอัตตา ติโนเฮตังพันเตตังกิงมัญถาพิกเวีเวทนาวิญญาเวทนานินจานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยามปานานิจังทุกครั้งวาตังทุกครั้งวาติทุกครั้งพันเตยามปนานิจงังทุกครั้ง, am, นนง,งว,วิปะรินามาธรรมังกาลัง,ลงรปปตงุตังสัมมรุปัสิตุงเอตังมะมะเอโซธรรมะสัมมีเอโซเมอตตาติโนเฮตังพันเต ตังกิงมัญญาถาพิกเวจัญญาณิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยามปนานิจังทุกครั้งวาตังสุครั้งวาติทุกครั้งพันเตยามปินปานานิจังทุกครั้งวิปารินามะธรรมังกัรลังโนตังสมาน,นุปัสสิจุงเอตังมะมะเอโซหมามัสมีเอโซมเอโซมอัตตาติโนเฮตังพันเตตังกิงมัญ ยะถาพิกเวสังคารานิจาวาอ,อนิจาวาติอ,อนิจาพันเตยัมปนาณิจังทุกครั้งวาตังสุครั้งวาทุกครั้งทำเตยัมปนาณิจังทุกครั้งปริปวิปรินาวะทรม,มาทำมังการล้างนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโซหมามัสมีเอโซเมอตตาติโนเฮตังพันเต ตังกิงมันยะถาพิกเววิญญาณังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยำปานานิจังทุกครั้งวาตังวาติทุกครั้งพันเตยำปานานิจังทุกครั้งวิปารีนามะธรรมังกัลลังตังสัมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโซหมัสมีเอโซมีอัตตาติโนเฮตังพันเตตัดสมาติ พิคเวยังกินจิรูปังอตีตานาคตาปตุปนังอัจฉัตตังวาพาหิตาวาโอราลิกังวาสุกุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทูเลสันติเกวาสัพพังรูเปเนตังมะมะเนโซหมัสสมิณะเมโสอัตตาติเอวะเมตังนะทาภูตังสัมมปัญญายะ ทัทัพังยากาติเวธานาอติตานาคตปัจจุปันนาอัจฉัต,ตาวาภาิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาฮีนาวาปณีตาวาญาทูเลสันติเกวาสัพเพสัพพาเวทานาเมเนตังมะมะเนโซหมามัสมินะเมโซอัตาติเอวะเมตังยาาัธาภูตังสัม,มปัญญายะทัทัพังยาการิ สัญญาอาตีตานาคตปัจจุบันนาอัจฉตตาวาหิธาวาโอราลิกาวาสุขมาวาหีนาวาปณีวตาวายาทูเนสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโซหะมัสมินะเมโซอ,อัตตาติเอวามีตังยะทาภูตังสัมมปัญญายะทัตทัพพังเยเกจิสังฆาลาอาตีตานาคตปัจจุบันนาอัจฉตตาวาหิต ทาวาโอลาลิกาวาสุกุมาวาฮีนาวาปณีตาวายูเยทูเลสันติเกวาสัพเพสังคาราเนตังมะมะเนโซหัมมะสมินะเมโซอัตตาติเอวะเมตังยะทาภูตังสัม,มปัญญายะทัตทพังยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตุปัจจุปนนาอาจจะตังวาพระหิทธวา โอลาลิกังวาสกุมังวาฮีนางวาปณีตังวายันทูเลสันติเกววาสัพเพวิญญาณังเนตังามะมะเนโซหมะสมิณนะมีโซอัตตาติเอวะมตังยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัตทัพพังเอวังปัสสังพิกเวตุตวาอริยาสาวกูสูปัสสเมิงปนิพพินทติเท,ทวะเวทนายาปินิพพินทติ สัญญาณปินิพพินติสังคาเลสุปินิพพินติวิญญาณสัมิงปินิพพินตินิพพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสัมิงวิมุตตมีติญาณังโหติคีนาชาติอุสิตังพัมมัจลิยังกตังกาลนียังนาปะตนาปะังอิทัตตายาติปนาติติอิทรมวบูจะระคะวา อัตตมานาปัญจวัคคียาภิกขุพวันพระขาวาโตตพาติตังอภินันตงนุงอิมาตมินจะปะณะเวยาการณธตมิงพัญญามันพัญญามานีปัญจวัคคียานังภิกขุนางอนุปัฏฐายะอ,อาสะเวหิติติตานิวิมุตติงสุติ